สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเกม ArknightsTH Endfield นะครับ จากที่ผมได้เล่นมาแล้ว 4 วัน กำลังจะเล่นวันที่ 5 นะครับ ก็เล่นมาจนเลเวล 51 แล้วนะครับ ค่อนข้างติดมากๆเลย ก็เลยรู้อะไรบ้างนิดหน่อย เลยอยากจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับ แล้วก็มาย้ำสิ่งที่ต้องทำรายวันด้วย และสุดท้ายผมจะมาแชร์เทคนิคการส่งของไปอีกภูมิภาคหนึ่งที่รวดเร็วที่สุดเท่าที่พวกผมรู้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ 1 คือการเล่นเนื้อเรื่องเพื่อเปิด map การเล่นเนื้อเรื่องนะครับจะทำให้เราสามารถปลด map ปลดพื้นที่ต่างๆที่ล็อกอยู่ได้ครับ และเราก็จะสามารถได้รับทรัพยากรได้มากขึ้น ไม่ว่าจะจากของรางวัล quest A หรือว่าจากของพิเศษตาม map นั้นๆนะครับ2นะครับพัฒนาตาม quest โหนดในช่วงเริ่มแรกนะครับให้เราพัฒนาอะไรต่างๆตาม quest โหนดไปก่อนนะครับแล้วเราจะได้รับรางวัลเป็นของและก็ XP ไปเดิน quest ต่อนะครับ และเป็นการพัฒนาตัวละครของเราไปในตัวด้วย เพราะว่าเนื้อเรื่องหลังๆควรปั้นตัวก่อนนะครับไม่นั้นก็ลำบากมาก 3นะครับไล่เก็บของหายากตาม map ของหายากตาม map นะครับจะเป็นพวกเห็ดดอกไม้แร่ต่างๆ มีหลายระดับครับ ให้เราไปเก็บมันก่อนนะครับในรอบแรกที่เจอเก็บมาให้หมด เพราะว่าพวกนี้รีเป็นวันนะครับ ของพวกนี้นะครับเอาไว้อัปเกรดตัวละคร อาวุธเห็ดนะครับเอาไว้ปลด limit ตัวละคร ดอกไม้นะครับเอาไว้อัพ skill ตัวละคร ส่วนแร่นะครับเอาไว้ปลด limit อาวุธครับ4นะครับสร้างโรงงานทำเกียร์ขายของ ถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องไปถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับจะมีสอนให้เรา craft เกียร์ครับใช้จุดนั้นนะครับพัฒนาตัวละครหาของมาทำเกียร์ขั้นสูงกว่าเรื่อยๆ ถ้ารู้สึกว่า quest เดินเริ่มยากแล้วนะครับ ช่วงแรกนะครับสแปมสามเหลี่ยมขายไปก่อนครับค่ายแรก ให้ดูของที่ทำง่ายๆของแต่ละค่ายขายครับ สุดท้ายนะครับการอัพกระต่ายนกฮูกแล้วก็คลังโหนดนะครับ อัพกระต่ายนะครับให้เน้นเป็นหลักเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถหาเงินได้มากขึ้นอย่างมาก เพราะเราจะได้สิทธิ์การซื้อสินค้ายืดหยุ่นมากขึ้นครับ ตรงนี้แหละครับจะเป็นจุดสำคัญในการหาเงินของเรา ในส่วนของวิธีการนะครับให้เราคลิกมาตรงสินค้ายืดหยุ่นนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ในการซื้อได้ของเรานะครับ แล้วก็เราก็ดูสินค้าที่คุ้มค่าครับ กดเข้าไปแล้วก็กด ราคาขายของเพื่อน ว่าเราซื้อได้กี่ครั้งนะครับ แล้วเราก็ซื้อไปขายเพื่อนนะ เราก็จะได้เงินมาจำนวนมากเลย ของแต่ละวันของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ผมไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าอันไหนคุ้มค่า คุณต้องไปดูเอาเองนะครับ ส่วนนกฮูกจะเป็นการหาของไปอัพยานนะครับ รีเป็นรายวัน ให้พยายามอัพนกฮูกเป็นขั้นที่สูงที่สุดเท่าที่ไหวก่อนรีวันใหม่นะครับ หรือถ้าไม่รีบก็เอาไว้ขั้น 3 ก่อนก็พอครับ พอให้ได้เศษใหญ่ เพราะว่าตอนนี้ยานก็เลเวลตันไวมาก สุดท้ายนะครับคลังโหนดเก็บของคลังนะครับนอกจากจะช่วยขยายช่องเก็บของใน terminal หลักของเราแล้ว ยังสามารถกดส่งของเพื่อหาเงินได้ด้วยนะครับ แรกๆอัพคุ้มครับ อัพได้เลย ส่งของก็เกือบได้เงินที่อัพคืนหมดแล้ว สำหรับผู้เล่นใหม่ผมคิดว่าเท่านี้ก็สามารถ enjoy กับเกมได้อย่างไหลลื่นแล้วนะครับ ส่วนระบบลึกๆเอาไว้ว่ากันทีหลังนะ ขอให้ enjoy กับเกมครับ ต่อมานะครับจะเป็นสิ่งที่ต้องทำทุกวัน หนึ่งนะครับคือการเล่นหุ้นครับ ทุกๆวันนะครับเราจะได้สิทธิ์การซื้อสินค้ายืดหยุ่น ให้เราไปดูนะครับว่าเราสามารถซื้ออะไรมาขายแล้วได้กำไรสูงสุดนะครับเหมือนที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านั้นเกี่ยวกับกระต่ายเนาะซึ่งถ้าคุณเล่นมาจนถึงเนื้อเรื่องบทที่ 2 แล้วนะครับจะมีภูมิภาคใหม่ซึ่งค่าเงินกับสิทธิ์ซื้อของยืดหยุ่นแยกกันนะครับต้องมาดู 2 ภูมิภาคเลยนะ ต่อมานะครับจะเป็นการเก็บนกฮูกซึ่งนกฮูกนะครับรีรายวัน ให้เราเดินไปเก็บทุกวันนะครับเพื่อสะสมของไว้อัพยานแล้วก็อัพห้องต่างๆในยานนะครับเหมือนที่ผมพาไปดูก่อนหน้านี้ ต่อมานะครับจะเป็นการดูของหายากนะครับว่าเต็มไหม ของหายากนะครับจะรีทุกๆวัน แล้วต้องอย่าให้เต็มจนรีไม่ได้นะครับ ไม่นั้นเสียดายแย่เลย ต่อไปนะครับ ระบบส่งของ ไปที่คลังต่างๆที่เราอัพไว้นะครับ แล้วไปกดส่งของหาเงินเพิ่มเพื่อไปซื้อของต่างๆนะครับ ยิ่งอัพเยอะยิ่งมีให้ส่งแบบแพงๆนะครับ แต่ระวังนะครับ การส่งของแบบแพงๆจะเปราะบาง จะมีเงื่อนไขต่างๆให้เราระวังตัวอยู่ครับ ต่อมานะครับ สถานีเฝ้าระวังรีทุกๆ2วัน จะมี quest ให้เราทำที่อู่หลิงนะครับ จะเป็น quest สังเกตการณ์ให้เราไปถ่ายรูปสิ่งต่างๆเนาะ อาจจะมีทั้งหมด8 quest นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมเพิ่งทำไปได้3 quest ครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมมาคอมเมนต์อัปเดตให้อีกทีนะครับ ต่อมานะครับการดูแลยาน จัดการห้องต่างๆที่เอาไปในยานนะครับ รับของใช้สิทธิ์ช่วยเหลือเพื่อนนะครับ footage ตรงนี้ผมลืมอัดนะครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ผมขอเอาภาพมาแปะแล้วอธิบายเอานะครับ หน้าตาแผนผังยานของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ห้อง Nexus ควบคุมนะครับ จะทำให้โอเปอเรเตอร์ของเรานะครับ ค่าอารมณ์รีไวขึ้น แล้วก็ลดช้าลงด้วยนะครับ มีผลทางยาน ต่อมานะครับเป็นห้องผลิต ห้องผลิตนะครับเอาไว้ใช้ craft ที่อัพตัวละครหรืออาวุธนะครับ แล้วแต่เราเลือกผลิตเนาะ ต่อมานะครับห้องเพาะเลี้ยงเอาไว้ผลิตของหายากนะครับ พวกแร่หายากพืชพันธุ์หายาก โดยการนำของที่มีมาย่อยเป็นเมล็ดนะครับ แล้วก็ปลูกเนาะ ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ยิ่งของมีระดับสูงก็ยิ่งปลูกนานนะ สุดท้ายนะครับ ห้องรับรองแขก เอาไว้ใช้รับเบาะแสหาเครดิตเพิ่ม ถ้าเราได้ซ้ำก็สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนได้นะครับ พอเราได้ครบเราก็จะได้เครดิตมาครับ เครดิตสามารถนำไปใช้ทำอะไรได้ เดี๋ยวผมจะพูดในหัวข้อต่อไปนะ หัวข้อสุดท้ายนะครับเป็นร้านเครดิตกับช่วยเหลือเพื่อนนะครับ จะมีเครดิตรายวันให้เรานะครับ สามารถแลกซื้อของต่างๆ การช่วยเหลือเพื่อนนะครับ จะทำให้เราได้เครดิตด้วย แล้วเราก็สามารถเอาเครดิตนะครับ ไปแลกซื้อสินค้าที่เราต้องการได้นะ สุดท้ายนะครับ ผมจะมาแชร์เทคนิคการส่งของไปอีกภูมิภาคหนึ่งที่รวดเร็วที่สุดเท่าที่ผมรู้นะ จริงๆ ระบบของเกมก็สามารถส่งของไปอีกภูมิภาคได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นรายชั่วโมงค่อนข้างนานเลยครับ และแถมได้น้อยด้วย ผมเลยแนะนำให้ทุกคนทำแบบนี้ดีกว่าครับ ถึงจะเป็นระบบแมนนวลก็เถอะ ถ้ารีบนะครับ ครับ โดยให้เรากลับมาที่ยานนะครับ แล้วก็กดเปิดกระเป๋าเนาะ พอเราเปิดกระเป๋านะครับ เราก็ดูคลังพัสดุประจำเมืองนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่เมืองไหน ของผมตอนนี้ก็อยู่อู่หลิงนะครับ แล้วเราก็ดูสิ่งที่เราต้องการ สมมติผมจะเอาแร่อเมทิสต์นะครับ ผมก็กด Ctrl ครับ กดในคอมนะครับ กด Ctrl แล้วก็กดคลิก เราก็จะได้แร่มาเต็มกระเป๋าเลย เราก็กดเปลี่ยนคลังครับ ไปที่หุบเขา IV แล้วเราก็กดเก็บครับ แค่นี้ก็เป็นการเทรดของแล้วครับ จะทำซ้ำกี่รอบก็ได้ แล้วแต่เราเลย เราเอาตามที่เราพอใจเลยนะครับ อยากได้อะไรเราก็กดเอากลับไปที่นู่นได้เหมือนกันครับ แล้วเราก็กลับไปอู่หลิงต่อ ครับเรียบร้อยแค่นี้แล้วก็เป็นการส่งของข้ามภูมิภาคที่รวดเร็วที่สุดเท่าที่พวกผมรู้แล้วนะครับ จะเห็นว่าสิ่งที่ผมแนะนำผู้เล่นใหม่กับสิ่งที่ต้องทำรายวันนะครับ คล้ายกันเลยนะ เพราะผมเห็นว่ามันจำเป็นจริงๆเนาะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากเอามาแชร์ให้กับทุกคนนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ หากข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หากมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลย เจอกันคลิปหน้าครับ บาย